สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Tutchatinee Sangtong ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหันคาพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท ดิฉันได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ การจัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ 5 รหัสวิชาคควาย 33101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ เรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูลจะต้องมีความรู้ก่อนหน้านั่นก็คือความหมายของสถิติศาสตร์และข้อมูลค่ะ ดิฉันซึ่งเป็นผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC และสัมภาษณ์นักเรียนนะคะ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ค่ะขาดความกระตือรือร้นในการที่จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะทักษะการแก้ปัญหา ไม่เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่สามารถตีความคิดวิเคราะห์ และเชื่อมโยงความรู้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทหรือสถานการณ์อื่น ๆ ได้ทำให้ไม่สามารถตอบคำถามจากแบบทดสอบได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังขาดเจตคติที่ดีในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะนักเรียนคิดว่าวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่ยาก เรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเราต้องยอมรับค่ะ ว่ายังมีห้องเรียนอีกมากมายที่ยังใช้วิธีการสอนแบบ Talk and Chalk อยู่ ครูเป็นผู้ส่งผ่านความรู้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับแนวคิดของนักเรียน ไม่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สื่อสารสิ่งที่คิด การสอนรูปแบบเดิมๆ ไม่สามารถดึงดูดให้นักเรียนสนใจเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อได้ค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันก็ได้ทำการค้นคว้าหาวิธีการสื่อการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งดิฉันจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ได้มีการทดลองใช้เทคนิคต่างๆนะคะ เพื่อจะหาว่าวิธีใดที่เหมาะสมที่สุดค่ะทำให้ผู้เรียนนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้ ทีนี้ดิฉันก็ได้ทำงานร่วมกับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในสายระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ของโรงเรียนหันคาพิทยาคม เราทำกันในรูปแบบ PLC ค่ะ โดยวิเคราะห์ปัญหา แก้ไขปัญหาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนค่ะ และนำไปทดลองใช้กับนักเรียนโดยอาศัยนวัตกรรม Lesson Study ค่ะ นั่นก็คือการศึกษาชั้นเรียนในรูปแบบหลักในการพัฒนาวิชาชีพครูค่ะ รูปแบบนี้นะคะได้รับการพัฒนาและใช้ได้ผลดีในประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว รูปแบบการสอนแบบเปิดนะคะ คณิตศาสตร์ของเราใช้นวัตกรรม Lesson Study ได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดการสอนที่ยั่งยืนนะคะ รูปแบบนี้มีความสำคัญและพัฒนาต่อครูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยทำให้เกิดความเข้าใจแนวคิดและแนวปฏิบัติการสอน ปรับเปลี่ยนความคิดวิธีสอนกันและการเรียนรู้ค่ะ ครูนะคะได้รับการพัฒนาจากผลสะท้อนของนักเรียน ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนครูด้วยกันค่ะ ข้อดีของรูปแบบ Lesson Study ก็คือช่วยลดอุปสรรคเรื่องจำนวนเด็กต่อห้องเรียนที่มากเกินไปค่ะ ครูได้ประโยชน์โดยตรงจากการพัฒนาแผนการเรียนรู้ทำให้เกิดเป็นวิจัยได้ การเรียนรู้แบบเปิดในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะคะ เป็นการเรียนที่เน้นให้นักเรียนเสาะหาคำตอบได้โดยการคิดร่วมกันค่ะ นักเรียนแต่ละคนนะคะจะมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน และเขาก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนกันเองนะคะ โดยนักเรียนนะคะจะได้อภิปรายผลร่วมกันค่ะ โดยครูและนักเรียนนะคะจะสรุปประเด็นความรู้ต่างๆค่ะ โดยรูปแบบนี้นะคะสามารถพัฒนาศักยภาพทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนแต่ละบุคคลได้ค่ะ โดยมีกระบวนการก็คือสร้างสถานการณ์หรือโจทย์การเรียนรู้ สร้างสื่อการเรียนรู้จะช่วยให้เห็นวิธีการคิดของผู้เรียนแต่ละคน และช่วยให้ผู้เรียนแต่ละคนแสดงศักยภาพของตนเองนะคะ มีช่วงเวลาที่ให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตนเอง มีการแลกเปลี่ยนแนวคิดร่วมกับผู้อื่นนะคะ ของนักเรียนแต่ละกลุ่ม มีขั้นตอนการสรุปนะคะโดยครูจะทำหน้าที่เป็นคนที่คอยเชื่อมความคิดของนักเรียนทุกกลุ่มค่ะ มีการสะท้อนผลการสอน มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพค่ะ การเปิดโอกาสให้ครูได้มองเห็นการสอนการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างเป็นรูปธรรมนี้นะคะ เรามีนักเรียนเป็นหัวใจหลักในการเรียนการสอน โดยครูนะคะมีบทบาทสำคัญในการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมในการสอนและพัฒนาหลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ของเราค่ะ ให้มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาของเรานี้สูงขึ้นค่ะกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ดิฉันได้นำมาใช้เป็นวิธีการแบบเปิดหรือ Open Approach ค่ะ และใช้กระบวนการ Game Based Learning เพื่อให้กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ มีความ Active Learning มากขึ้นค่ะทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจที่ในเรื่องที่เรียนได้นะคะ สามารถนำมาสรุปร่วมกันได้ และก็ยังสามารถทำให้นักเรียนบรรลุจุดมุ่งหมายของการเรียนร่วมกันได้ค่ะ โดยมีระยะเวลาในการพัฒนานวัตกรรมนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 66 ค่ะ จนถึงกรกฎาคม ปี 2566 เช่นเดียวกันค่ะ เรามีวิธีการดำเนินการดังนี้ค่ะ 1 เลยนะคะ เราสำรวจสภาพปัญหาว่านักเรียนนะคะ ขาดทักษะการแก้ปัญหา 2 ก็คือศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดหลักการทฤษฎีเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์ค่ะ เพื่อความเข้าใจโดยได้เลือกวิธีการสอน Active Learning แบบ Open Approach และ Game Based Learning ค่ะ 3 ค่ะ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้เรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูล จากแผนการสอนที่ได้ส่งคลิปไปนั้นนะคะ ดิฉันนะคะ เริ่มต้นทบทวนความรู้จากสิ่งใกล้ตัวค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ให้นักเรียนรับกระดาษ และใส่ข้อมูลน้ำหนักของตนเอง เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ เรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูล และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ได้ร่วมกันค้นคว้าข้อมูล จากอินเทอร์เน็ต และนำมาสรุปความรู้ร่วมกัน พร้อมยกตัวอย่างประกอบ โดยเลือกใช้สื่อเป็นเกม Sushi Takeover นะคะ เป็นเกมที่ใช้โจทย์ปัญหาเรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูลในการถามตอบค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะมีการวางแผนในการวางเกมและตอบคำถาม นอกเหนือจากการที่นักเรียนนะคะ จะสามารถบรรลุจุดประสงค์ของการเรียนแล้วนะคะ ยังสามารถวัดพฤติกรรมการทำงานกลุ่มของนักเรียนได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำไปทดลองนะคะ และปรับปรุงกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ห้องที่เราทดลองเป็นม .6/1 นะคะ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ เรานำผลการทดลองค่ะ มาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ในการ PLC ค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจโดยใช้วิธีการสอนแบบ Open Approach และ Game Based Learning ให้ถูกต้องเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนค่ะ ต่อไปค่ะ เราใช้นวัตกรรมนะคะที่มีการปรับปรุงแล้วนะคะ ไปกับกลุ่มเป้าหมายของเรา นั่นก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีการประเมินและสรุปผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณ เรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูลค่ะ สิ่งที่ดิฉันต้องการพัฒนาต่อไปก็คือการนำวิธีการสอน Active Learning แบบ Open Approach และ Game Based Learning นี้ไปใช้กับเนื้อหาและแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาในหน่วยหรือเนื้อเรื่องอื่นๆต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าเรารักคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์จะรักเราค่ะ ขอบคุณค่ะ